psi ชัดล้านเปอร์เซ็นต์ เอ็ม เทค ชัดชัวร์ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้อนรับคุณผู้ชมสู่รายการ satanswer ชุมชนคนดาวเทียมของเราเช่นเคยนะคะ ทุกเรื่องราวที่เกิดขึ้นในแวดวงของชุมชนคนดาวเทียมค่ะ เรานำมาอัปเดตให้ทราบนะคะแล้ววันนี้นิ้งก็อยู่กับผอ.สมใจกรุงพิโลนะคะจากโพลีแซดค่ะ
ครับ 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 ครับ
ที่จะมาบอกเล่าต่อนะคะถึงคุณสมบัติของการเป็นตัวแทนติดตั้งมาตรฐาน
ครับ ครับผม
เราบอกไปหลาย ๆ ข้อนี่ขออนุญาตย้ำกับคุณเพื่อนช่าง อันนี้ต้องเน้นเลยนะคะ
ครับ ครับ
คุณเพื่อนช่างท่านไหนที่ต้องการที่จะอยากจะเป็นตัวแทนติดตั้งมาตรฐานนะคะ จะต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้าง พี่สมใจ list มาหลายข้อมากๆในเทปที่แล้วนะคะสำหรับใครที่ดูไม่ทันนิกขอแจ้งตรงนี้เลยว่า
ครับ ครับ
ไปดูย้อนหลังที่ satanswer ดอท คอม นะคะ Facebook ของเราก็มีนะคะ Facebook slash satanswer ค่ะ
ครับผม ครับ ครับ
ก็ตัวแทนติดตั้งมาตรฐานที่พี่สมใจได้บอกไปนะคะ ข้อแรกก่อนเลยมีเรื่องของความเป็นตัวตนมีเรื่องของความสามารถส่วนตัวในอาชีพที่เราทำนะคะ
ครับ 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 ครับ
สอง มีที่ตั้งชัดเจน มีหน้าร้านมีบริษัทอะไรก็แล้วแต่นะคะที่สามารถที่จะติดต่อได้ทุกขณะ
ครับ ครับ ครับ
นะคะสำหรับคุณผู้ใช้ที่อาจจะมีปัญหานะคะ สามารถที่จะตามเราได้นั่นเอง
ครับ
สาม ในเรื่องของสื่อโฆษณา ตอนนี้มีกิจกรรมเยอะแยะมากมายในการที่จะส่งเสริมการขาย
ครับ
เพราะฉะนั้นสื่อโฆษณาจะเป็นเรื่องสำคัญมากๆ ส่วนหนึ่ง psi Support ดูแลให้อยู่แล้ว แต่ส่วนหนึ่งคุณเพื่อนช่างเองจะต้องมีการจัดหาหรือว่าจัดทำด้วยตัวคุณเองด้วยนะคะ
ครับ
ข้อสี่ เรื่องของภาพลักษณ์ทีมงาน หลายๆ คนที่มีทีมงานนะคะ
ครับ
อันนี้จะต้องดูแลเขาด้วยเสื้อผ้าหน้าผมบุคลิกภาพเป็นยังไง
ใช่
จะต้องใส่ใจกันให้มาก
ครับ
ห้า คือยานพาหนะนะคะ อาจจะต้องมีการติดสติกเกอร์ให้มันเป็นมาตรฐานของ
ครับ
psi ให้เป็นเป็นมาตรฐานของตัวแทนติดตั้งนะคะ
ครับ
ข้อหก ในเรื่องของเครื่องมือเครื่องไม้
ครับ
แต่ข้อเจ็ดเนี่ยสิสำคัญมากๆเลยคุณผู้ชมค่ะ
ครับ
เรื่องของสินค้าแบบครบเซตค่ะพี่สมใจ
ครับผม ใช่ คือตัวนี้คือสินค้าที่เราไปติดตั้งใช่ไหม ถ้าลูกค้าระบุว่าเป็น psi
ค่ะ
นะครับ จานก็ต้อง
psi
psi หัวรับ แอล เอ็น บี
แน่นอน psi
สายนำสัญญาณ
psi High Speed
เครื่องรับ
psi
ใช่ไหมครับ ทุกอย่างก็ต้องเป็น
อืม psi อยู่แล้วอืม
psi นะครับ ทีนี้ประเด็นตัวนี้ผมจะยกตัวอย่างให้ฟังนะครับ
ค่ะ
ผมไปเจออยู่เคสเคสหนึ่งที่ลูกค้าร้องเรียนที่สคบ
ค่ะ อืมอืม
เมื่อกี้เรามีกสทช
ค่ะ
นะครับ มาควบคุมเกี่ยวกับช่าง
ช่าง
ตอนนี้จะมีสคบเป็น
มาดูแลผู้บริโภค
ครับคุ้มครองเกี่ยวกับสิทธิประโยชน์ของผู้บริโภคนะครับ
ค่ะ
วันนี้ช่างจะไปทำซีซัวอะไรไม่ได้แล้ว
อืมอืมอืม
นะครับ มันมีหลายหน่วยงานที่มาดูแลไม่ว่าจะเป็นอย.
ค่ะ
แต่สคบนี่คือหน่วยรับ ร้องเรียนร้องทุกข์จากผู้บริโภคโดยตรง
ค่ะ อืม ค่ะใช่
นะครับเคสนี้จะเล่าให้ฟังนิดนึงคือช่างเนี่ยไปติดตั้งให้กับลูกค้า
อืม
นะครับลูกค้าเองก็คือเจาะจงว่าเป็นสินค้ายี่ห้อ พี เอสไอ
พี เอส ไอคือระบุมาเลยตั้งแต่แรก
ถูกต้องครับว่าเป็น
โอ้
psi นะ
ค่ะ
ทีนี้คือช่างก็ไปติดตั้งให้นะครับติดตั้งก็โอเคก็ดูได้ปกติ
อืม ค่ะ
แต่ถามว่าลูกค้ารู้ไหมว่าทุกอย่างที่คุณเอามาติดตั้งอ่ะเป็นของใครบ้าง
คือด้วยความที่ลูกค้าไว้วางใจ
ครับ ครับ
โดยบอกและก็ย้ำไปแล้วว่าจะต้องเป็นสินค้าของ psi แบบครบเซตนะ
ถูกต้องครับ
แต่ก็ไม่ได้มาตรวจสอบว่าจาน psi หรือเปล่า
ครับ
Receiver psi หรือเปล่า
ครับ
อย่างงี้ ไม่ไม่ถึงขนาดนั้น
ใช่ ถูกต้องครับ
ด้วยความที่ไว้วางใจแต่กลับกลายเป็นว่า
ครับ คือช่างไปติดตั้งเสร็จอาจจะไม่ได้คุยรายละเอียดกันลึกๆอะคือว่าระบุปุ๊บคุณไปติดตั้งคือขณะที่ลูกค้าดูได้เนี่ยเขาจะไม่ได้ซีเรียสไม่ได้หมายเรื่องว่าโอเคต้องอะไรยังไง
อืมๆ ค่ะ ใช่ๆอา ๆๆ
เกิดมาอยู่วันหนึ่ง
อา
ติดไปยังไม่ทันไร
ค่ะ
ประมาณสักสองสามเดือนปรากฏว่าดูไม่ได้
อ๋อ เหรอ
ใช่คือลูกค้าดูไม่ได้เขาก็อยากจะดูใช่ไหม
อืม
ก็โทรมาบอกว่าช่างช่วยมาดูสินค้าไอ้มาดูจานให้ผมหน่อยผมดูไม่ได้
อืม ค่ะ
รับไม่ได้ช่างก็จะมีข้อต่อรองอย่างง้นอย่างนี้ผมไปผมต้องเสียค่าน้ำมันต้องมีค่าลูกน้องต้องมีค่าเดินทาง
เออ ๆ ๆ เออ
ใช่ไหมครับ
จะเก็บค่าบริการว่าอย่างงั้นอ้อ
ลูกค้าเอา ถูกต้องอันนี้คืออาจจะคุยไม่ไม่ไม่หมดไม่เคลียร์ตั้งแต่แรกนะครับคือว่าเออตัวนี้ก็อ่ะตกลงก็คือจบ
ไม่เคลียร์ตั้งแต่แรกอืม ค่ะ
แต่ก็ผมมองว่าก็ด้วยประเด็นคือหนึ่งเรื่องราคาอาจจะมีส่วนสำหรับลูกค้า
ค่ะ หมายถึงว่าเขาอาจจะต้องการราคาถูกก็ไม่ต้องคุยรายละเอียดอะไรกันเยอะแยะฉันได้ราคาถูกฉันก็พอใจอืม
ถูก ถูกต้อง ครับใช่ประมาณนั้น
แล้ว
ทีนี้ดูไม่ได้เรียกค่าบริการลูกค้าเองก็ไม่ยอมจ่ายเอาเมื่อคุณติดตั้งคุณต้องรับประกันผมปีหนึ่งสิ
เออ เออ
ใช่ไหมครับทำไมผมต้องมาจ่ายตังค์ให้คุณล่ะ
ค่ะ
ใช่ไหมครับไอ้ทางลูกค้าเอาจ่ายได้ไงผมติดตั้งราคานี้จะให้ผมไปค่าน้ำมันผมล่ะ
อา อ๋อ
ค่าลูกน้องผมล่ะ
อ๋อ
มันเป็นการต่อล้อต่อเถียงระหว่างช่างกับลูกค้าแล้ว
ช่างกับลูกค้า อืม
ลูกค้าก็วีนดิทีนี้เอายังไงดีวะสินค้าเราก็รู้อยู่แล้วว่าเป็น
เออ ๆ ๆ
psi
เออๆเบอร์โทร
เปิดปั๊บ พีเอสไอ ศูนย์ สอง เจ็ด สาม ศูนย์ สอง เก้าเก้าเก้า
เออ ๆๆ แล้ว
แค่นั้นแหละโทรเข้ามาที่ call center
คอลเซนเตอร์
ครับนี่ฉันติดตั้งและดูไม่ได้
อืม
ทำยังไง
อืม
เรียกช่างข้างนอกจะเก็บเงิน
ค่ะ
อ่าก็เราทางเราก็พยายามแนะนำเขาว่าพี่ติดตั้งกันที่ไหนก็ต้องให้ที่นั่นไปรับผิดชอบเพราะว่าช่างเราก็เยอะใช่ไหมเราก็ไม่สามารถรับผิดชอบกับ
ค่ะ ค่ะ อืม ๆ ทุกรายได้
ลูกค้า ทุกรายได้เราพยายามแนะนำว่าไปติดต่อเราพยายามติดต่อกับช่างให้
ค่ะ ค่ะ
เขาบอกว่าช่างไม่ต้องมาพูดกับผมแล้วผมไม่เอา
เออ
ใช่ไหมผมไม่ใช้บริการแล้วช่างอะไรยังไงเขาก็ว่าไปแต่ไม่ไม่ใช่ว่าผมโจมตีช่างนะอันนี้คือลูกค้าเองเนี่ยเราอาจจะเจอลูกค้ามีหลายประเภท
ค่ะ เออ ๆ ๆ ใช่ๆ
ใช่ไหมประเภทอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยมันก็ทำให้เราคิดได้มากขึ้น
โอ
ใช่ไหมค้รับ
คอลเซนเตอร์เจอเยอะเลย <laughs> อา
เจอเยอะ ทีนี้อ่ะโอเคเราก็บอกว่าเมื่อคุณไม่ได้ติดตั้งกับทางเรา
ค่ะ
เราก็เป็นบริษัท psi เหมือนกันแต่เราก็มีหน่วยงานรับผิดชอบเรื่องการบริการ
อืม ค่ะ
นะครับที่ไม่ได้ติดตั้งกับทางเราแน่นอนเราก็ต้องส่งเจ้าหน้าที่ไปแต่เราก็คิดค่าบริการนะ
ค่ะ อา
พี่โอเคไหม
วีนต่อไหม?
ไม่วีนแล้วเขาบอกว่าผมไม่ได้ซีเรียสแต่ขอให้คุณมาดูแลใช่ไหมแค่นั้นแหละเราก็เข้าไปดูแลเขายอมจ่ายนะ
อา <chuckles> ค่ะ อืม อ๋อเออ ๆ ๆ
เราก็ไปดูแลตรวจเช็คตรวจทีนี้เขายังฝังใจกับช่างที่
คนนั้น
คนนั้นอยู่
อืม
ทำไมเขาถึงไม่มาบริการ
ค่ะเพราะอะไรอืม
ทำไม เพราะอะไร ช่างช่วยตรวจสอบให้ผมหน่อย
ค่ะ
เราก็ให้ช่างในเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบดูปรากฏว่าไปดูใบจาน
ค่ะ อะฮะ
ก็ไม่ใช่
อ้าว
ไปดูหัวรับก็ไม่ใช่
เหรอ
ไปดูสายนำสัญญาณก็ไม่ใช่
ค่ะ
ใช่อย่างเดียวคือตัวเครื่องรับ
เหรอ
ครับแค่นั้นแหละโอ้โหทีนี้ยิงหน้านี่ขึ้นเลือดเอง
<laughs> เลือดขึ้นหน้าเลยว่าง่าย
<laughs> เลือดขึ้นหน้า
ๆ เออโกรธอืม
ใช่ทีนี้โกรธมากทีนี้ไม่ยอม
เออ
ก็ทำเรื่องนี้ถึงสคบ
อ๋อ
นะครับเขาก็ร่างหนังสือใช่ไหมในสคบปุ๊บเขาจะมีเว็บไซต์ของเขานะครับ
ค่ะ
คือให้ร้องเรียนคุณปริ้นออกมาแล้วคุณก็กรอกรายละเอียดลงไปว่าคุณต้องการร้องเรียนเรื่องอะไรชื่อที่อยู่เบอร์โทร
อืมๆ ค่ะ
ก็ยื่นเรื่องเข้าไปแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ในรับเรื่องอยู่ฝั่งโน้น
อือฮึ
เขาก็จะโทรมาไกล่เกลี่ยระหว่างผู้ร้องกับผู้ถูกร้องเขาจะเป็นคนประสานงานทางโทรศัพท์
ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วเขาก็นัดทางช่าง นัดทาง ผู้บริโภคลูกค้านี่เข้าไปด้วย
ค่ะๆ อืม
เขาเราในฐานะของ psi
เออ ๆๆเจ้าของผลิตภัณฑ์
เจ้าของผลิตภัณฑ์เราก็โดนหางว่าเข้าไปด้วย ใช่ไหมเราก็เข้าไปนั่งฟังข้างในเขาก็พยายาม
เออ ๆๆ ค่ะ
ก็จะมีประธานมีกรรมการเหมือนขึ้นศาลยังไงอย่างนั้นเลยนะครับก็จะมีเลขาคนคอยจดเลคเชอร์ว่าเขาพูดเรื่องอะไรยังไง
ค่ะ อืม ค่ะ
เขาก็จะให้ผู้ผู้ร้องเนี่ยพูดก่อน
ค่ะ
นะครับว่า ที่มาที่ไปเป็นยังไง
อา เกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้นทำไมถึงมาร้องทำไมถึงเป็นอย่างนี้เขาก็พูดว่าผมต้องการสินค้ายี่ห้อนี้แบรนด์นี้
ค่ะ อืมๆ ค่ะ ซึ่งบอกไปตั้งแต่แรกแล้ว
ซึ่งบอกไปตั้งแต่แรกแล้วปรากฏว่า
อืม
มันมีปัญหาเกิดขึ้นแล้วผมไปเรียกบริการเขา
อะฮะ ค่ะ
แล้วเขาจะคิดเงินผม
ค่ะ
นะครับอยู่ๆไม่ได้อยู่ในข้อตกลงนะเออเขาก็พูดประมาณนั้นทีนี้ผมก็เลยมาใช้ช่างจากบริษัทไปดูปรากฏว่าผลิตภัณฑ์ที่ไปติดตั้ง
ซึ่งตรงเนี้ยไม่ได้อยู่ในข้อตกลงนะ อา ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่ของ psi
อ๋อ
แสดงว่าคุณกำลังหลอกลวงผมใช่ไหม
เออ ก คุณนี่คือหมายถึงช่างคนนั้นนะไม่ใช่ตัวแทนจาก
<laughs> หมายถึงช่างเหรอหมายถึงช่าง
ไม่ใช่แบบว่าจาก psi นะเออ
ใช่ก็หมายถึงช่างคนนั้น
ค่ะ
ช่างก็โอ้โหอารมณ์ขึ้นเหมือนกัน
เออ ๆ ๆ
คือเขาคือจริงๆในศาลต้องเคารพใช่ไหมครับ
ค่ะ
ขึ้นเลยขึ้นเสียงหรืออย่างงู้น
คือไม่เคารพกันแล้ว
ไม่เคารพกันแล้ว ขึ้นเลยข้างหน้าอย่างงู้นอย่างนี้ผมติดตรงนี้เพราะอย่างงู้นอย่างนี้อันนั้นดีกว่าไม่ดีไม่ดี
<laughs> เออ ๆ อืม
จริงๆประธานก็บอกว่ามันไม่เกี่ยวกันนะไอ้นั่นคือเหตุผลที่คุณจะมาหักล้างเขามันไม่ใช่ตอนนี้เขามาร้องคุณเขาต้องการผลิตภัณฑ์นี้แต่คุณเอาผลิตภัณฑ์อื่นมาให้เขา
เออ ค่ะ ค่ะ
มัน
โดยที่คุณไม่ได้แจ้งเขาด้วย
โดยที่เขาไม่ได้แจ้งเขาด้วยอันนี้คือมันผิดกฎหมาย
อา ค่ะ
เขาสามารถที่จะแจ้งความจับคุณได้เลยนะ
อือฮึ
เขาพูดประมาณนี้
ค่ะ
ช่างก็เงียบแล้วก็อึ้ง
อา
แล้วก็บ่นอุ้มว่าไม่รู้อะไรแหละทีนี้ก็เลยอ่ะทีนี้ทางผู้ร้องก็คิดว่าผมไม่เอาเรื่องคุณนะแต่คุณขอให้คุณไปเปลี่ยนผลิตภัณฑ์ทั้งหมดออก
เออๆ ๆ ค่ะ อืม
และก็เอาสินค้า psi ไปใส่ทั้งหมด
ค่ะ
นะครับไปแก้ไขให้ผมภายในระยะเวลาเท่านี้
อืม
แล้วก็ให้เจ้าหน้าที่ทาง psi ไปตรวจสอบให้
ค่ะอ๋อ
ถึงจะโอเค
อือ ๆ แล้วเขาโอเคไหมช่างอะ?
ช่างก็กฎหมายบังคับนะ
เออ <laughs> มันก็ต้องโอเคแล้วแหละนาทีเนี้ยเออ
<laughs> มันก็ต้องโอเค เพราะว่าตรงนี้คือมันด้วยเราไปถึงตรงนู้นมันก็เหมือนกับมีอะไรกำลังผูกมัดเราอยู่
อืม ใช
ถ้าคุณไม่ทำเขาเองเขาก็มีสิทธิ์ที่จะทำอะไรคุณได้มากนอกนี้มากกว่านั้นอีก
่ ใช
ผ่มก็เลยมองว่าตรงนี้มันอาจจะเป็นอุทาหรณ์สำหรับ
คุณเพื่อนช่างเลยแหละ
คุณเพื่อนช่างแต่ทีนี้เขาแนะนำอยู่อย่างว่าทางสคบผมปรึกษาเขาถ้าเคสอย่างนี้เขาแนะนำช่างในนะ
ค่ะ
วันนั้นเขาสามารถจับคนนั้นได้เลยนะที่เขาพูดอ่ะ
เออ ๆ
เขาก็เลยแนะนำว่าถ้าคุณมาติดตั้ง ถ้าลูกค้าระบุเป็น psi คุณก็ต้องเขียนใบใบที่คุณส่งมอบงานเนี่ยเหมือนที่เรากำลังทำนี่แหละ
ค่ะ ค่ะ
ว่า แอล เอ็น บี จาน receiver อะไรยังไงเนี่ยระบุให้ชัดเจนว่าจานยี่ห้อนี้
อืม
แอล เอ็น บียี่ห้อนี้เครื่องยี่ห้อนี้
อืม ค่ะ
และให้ลูกค้านี่เซ็นรับ
อืม
คุณจะไม่มีปัญหาพวกนี้เกิดขึ้นเลย
ค่ะ
นะครับ
อืม
ปัญหานี้จะหมดไป
โอ้โฮ
นะครับ
ประเด็นของสินค้า psi แบบครบเซต
ครับ
อันนี้ตามมาด้วยปัญหาเยอะแยะมากมายนะคะ
ถูกต้องครับ
เพราะว่าเท่าที่น้องๆ call center รับสายแล้วก็ตรวจสอบดูว่า
ครับ
เอ๊ะ คุณใช้สินค้าของ psi จริงหรือเปล่านะคะ
ครับ
แม้แต่เครื่อง receiver แม้แต่ แอล เอ็น บี หรือว่าแม้แต่หน้าจานนะคะ
ครับ
คือรายละเอียดในชุดจานเนี่ย คุณผู้ใช้เองคงไม่มานั่งตรวจสอบอะ
ถูกต้อง <laughs> ใช่
เออ เพราะว่าเขาเรียกช่างมาติดตั้งแล้วก็เน้นย้ำไปแล้วว่า
ครับ
ขอเป็น psi แบบครบเซตนะ
ครับ
เออ แต่มันอยู่ที่ว่าประเด็นคุณเพื่อนช่างเนี่ยแหละสำคัญ
ใช่
เออ คุณเพื่อนช่างจะทำอย่างไรนี่สิเออ
อืม
ในการที่จะมา mix อาจจะด้วยเหตุผลอะไรโน่นนี่นี่นั่น แต่ทั้งหลายแหละคุณจะต้องชี้แจงให้กับลูกค้าเขาเข้าใจ
ให้ลูกค้า ครับ
อันนี้เป็นกรณีศึกษาที่สำคัญมากๆนะคะสำหรับตัวแทนติดตั้งมาตรฐานของ
ครับ
psi เนี่ย
ครับ
นิกว่าคงไม่มีกรณีอย่างนี้แน่นอน
ครับ
สำหรับใครนะคะที่ยังไม่ใช่ตัวแทนติดตั้งมาตรฐานอันนี้คุณลูกค้าเองเนี่ยจะต้องดูแลตัวเองนะคะระมัดระวังนิดนึงแล้วกันนะคะ
ครับ ครับ
กับคุณสมบัติหลายๆอย่างที่เราได้แจ้งนะคะ ได้บอกไปเป็นข้อๆแล้วนะคะ ว่าตัวแทนติดตั้งมาตรฐานของ psi ควรที่จะเป็นแบบไหนนะคะแต่สำหรับเรื่องของสินค้าเนี่ยก็สำคัญ
ครับ ครับแล้วมันมีอีกอยู่เคสหนึ่งคุณนี่ขอยกตัวอย่างนิดนึงคือมันมีลักษณะของรถเล่นะครับอยู่ในกรุงเทพนี่เองนะ
นะคะ อืมๆยังไงคะ ค่ะ ค่ะค่ะ
อันนี้คือลูกค้าเองเนี่ยก็เขาดูไม่ได้เนี่ยทุกคนเนี่ยก็จะรู้ว่าตัวเองดูไม่ได้แล้วก็จะหาที่พึ่ง
อา อะฮะ
ใช่ไหมครับหาที่พึ่งว่าตกลงที่ไหนยังไง
อืม
ก็มีอยู่เคสหนึ่งที่ลูกค้าโทรเข้ามาว่าฉันติดตั้งกับคุณนี่แหละนี่จานดาวเทียมยี่ห้อ psi
อือฮึ
นะครับทุกอย่างเป็น psi หมดเลยเป็นรถที่วิ่งเข้ามาในหมู่บ้านฉันเห็นฉันก็เลยกวักมือให้เขาไปติดตั้งให้
ค่ะ อะฮะ เออๆ ค่ะๆ
ใช่ไหมครับแต่ทีนี้เผอิญว่าติดตั้งเนี่ยมันหมดประกันพอดี
อา
นะครับแต่ทีนี้เคสนี้เขาก็ไม่ได้เขาก็ไม่ได้ติดใจเรื่องอะไรแต่ว่า
ค่ะ
พี่ลองไปดูสิครับที่หน้าเครื่องพี่น่ะ
ค่ะ
มันขึ้นว่าอะไรเป็นยี่ห้ออะไรปรากฏว่าไม่ใช่ของ
อา ค่ะ
psi
อืม
เขาก็บอกอ่ะถ้างั้นดิฉันก็โดนหลอกสิ
<laughs> ก็ใช่น่ะสิ
คือเคสอย่างนี้เกิดขึ้นกับลูกค้าค่อนข้าง
<chuckles> มาก
มากแล้วก็เรื่องพวกนี้อยู่ที่สคบก็เยอะ
อืม เยอะ
ทีนี้ทำอะไรมันเสียเวลา
ใช
ใช่ไหมค่รับเราต้องไปนู่นไปนี่มันไม่ได้จบง่ายๆนะ
อือถูก
สคบแค่ไกล่เกลี่ยมันก็จะมีศาลนู่นศาลนี่ศาลนั่นอีก
อือฮึ ใช่
จริงๆแล้วไม่คุ้มนะครับ
เออใช่ไหมคุณเพื่อนช่างอาจจะต้องใส่ใจให้มากขึ้นนะคะสำหรับเรื่องของการบริการเพราะตอนนี้อย่างที่บอกว่ามันมีองค์กรที่ต้องดูแลผู้บริโภครวมถึงคุณเพื่อนช่างเองเวลาที่จะไปใช้บริการอะไรใครที่ไหนเราก็เป็นผู้บริโภคเหมือนกันถ้าเมื่อไหร่ที่เราไม่ได้รับการบริการที่ดีเราถูกเอาเปรียบเราก็สามารถที่จะฟ้องร้องได้เช่นเดียวกันแต่
ครับ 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 ถูกต้อง ครับ
ในขณะที่คุณเป็นฐานะของคนที่เข้าไปบริการ
ครับ
คุณจะทำอย่างไรให้เขาประทับใจ คุณจะทำอย่างไรไม่ให้เขาฟ้องร้องคุณ
ใช่
อันนี้เป็นประเด็นที่คุณจะต้องคิดนะคะอ่ะ
<laughs> ใช่ ครับ
สินค้าของ psi ต้องแบบครบเซตนะคะและสำหรับตัวแทนติดตั้งมาตรฐานจะมี
ครับ
checklist อยู่แล้วแอลเอ็น
ถูกต้องครับ
บี psi ไหมใบจาน
ครับ
receiver สายนำสัญญาณรวมถึงอุปกรณ์ต่างๆด้วยนะคะ
ครับ
ที่ประกอบกันในเซตเดี๋ยวเบรกหน้าค่ะ
ครับ ครับ
เราจะมาดูในเรื่องของคุณสมบัติการติดตั้งบ้าง
ครับผม
นะคะ โอ้โห อันนี้ฝีมือช่างล้วนๆเลยจะเป็นยังไงตามต่อในเบรกหน้าพักสักครู่เดียวค่ะ
ครับ ครับผม
แคทเทเลคอม สุนทรียภาพแห่งการสื่อสาร โพลิแซดของแท้ กลับมาในช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมวันนี้รายการ satanswer ของเรานะคะ อยู่กับข้อมูลดีๆ ซึ่งเป็นคุณสมบัติของตัวแทนติดตั้งมาตรฐานค่ะ
ครับ
ที่บริษัท Polyset เนี่ยก็คือเป็นผู้นำอยู่แล้วนะคะ
ครับ ครับ
ที่จะสามารถตรวจสอบได้ว่าตัวแทนติดตั้งมาตรฐานเนี่ยจะต้องมีคุณสมบัติอย่างไรบ้าง หนึ่งสองสาม
ครับผม
สี่ จนมาถึงข้อ
ครับ
แปด กันแล้ว
ครับ
นะคะ เบรกที่แล้วเราให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของสินค้า psi แบบครบเซตนะคะแล้วก็ผอ.สมใจเองก็คือยกตัวอย่างเป็นกรณีศึกษาคุณเพื่อนช่างไป
ครับ ครับ ครับ
ขอย้ำนะคะว่าคุณสามารถที่จะติดคุกได้
<chuckles> ใช่
คือพูดง่ายๆเขาสามารถที่จะจับคุณได้เอ่
ใช
อในกรณีของการหลอกลวงก็ดีในกรณีอะไรหลาย
ครับ ครับ
ๆ อย่างนะคะ ที่มันอาจจะเกิดขึ้นและเราก็ไม่อยากให้มันเป็นแบบนั้นนะคะอ่ะเข้าสู่คุณคุณภาพของการติดตั้งบ้างค่ะเราจะต้องมีหลักในการพิจารณาอย่างไร
ใช่ครับ ครับผม ครับ
เพื่อที่จะสามารถที่จะบ่งชี้ได้ว่าเป็นตัวแทนติดตั้งมาตรฐาน
คือจริงๆตัวการติดตั้งเนี่ยนะครับ คือหลายคนก็คิดว่าตั้งยังไงก็ได้ง่ายๆ
โอ้ง่ายๆเดี๋ยวนี้หลับตาติดยังได้เลยอืม
ใช่ไหม ครับ คือบางครั้งถ้าเมื่อเป็นมาตรฐานเนี่ยมันก็ต้องมีกำหนดว่าเอ้ยคุณต้องเจาะยังไงตั้งยังไงเสามาตรฐานยังไงเนี่ยมันต้องได้ด้วยนะ
ค่ะ โอ้ ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ครับ เพราะว่าวันนี้คือราคา
อืม ค่ะ
เราก็ไม่ได้ถูกกว่าข้างนอก
อือฮึ
ใช่ไหมครับ เราต้องทำอะไรที่มันเป็นชัดเจนกว่าข้างนอกในการทำงาน
ค่ะ
นะครับ การติดตั้งเนี่ยคือหมายว่าหนึ่งปูนเราต้องไปดูว่าเป็นปูนชนิดไหน
โอ้
ไม้เป็นไม้ชนิดไหน
เหรอ
<chuckles> ใช่ไหมครับ ปูนก็มีอยู่สามอย่าง
เออ
ใช่ไหมครับ มันทั้งมีทั้งอิฐมอญเบา อิฐแดง อิฐบล็อก
อืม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 
ใช่ไหมครับ การเจาะยึดก็ไม่เหมือนกันอีก
อ๋อ
ใช่ไหมครับ อันนี้คือถ้าลง detail ก็น่าจะนาน
โอ้โฮ
ใช่ไหมครับ
คือทั้งเทปอะ
ทั้งเทปเลยใช่ไหมครับ
เออ
เพราะว่าจริงๆช่างก็รู้ว่าถ้าอิฐมอญเบาเราใช้ผูกเหล็กไม่ได้
อ๋อ
ใช่ไหมครับถ้าอิฐบล็อกอิฐแดงพวกนี้เราใช้ผูกเหล็กได้
ค่ะ
เพราะว่าเราจะเห็นบางครั้งไปติดตั้งปุ๊บปรากฏว่าจานล้มจานหลุด
อืม ค่ะเออๆ
เพราะว่าเราใช้อุปกรณ์ไม่ถูกกับงานกับวัสดุที่มันยึดยึดติด
อืม อ๋
นะครับ
ซึ่ง Polysat เนี่ยจะต้องพิจารณาแบบนั้นด้วย
ถูกต้องครับ
ในการหาทำเลติดตั้งนะคะ
ครับ
ในบ้านหนึ่งหลังเนี่ยก็แน่นอนแหละว่าดูทิศทางดูโน่นนี่นั่น
ครับ ครับ
แต่ในเรื่องของการหาจุดที่จะติดตั้ง
จุด ครับ
ก็จะต้องพิจารณาด้วยว่าวัสดุของบ้านนั้นน่ะเป็นแบบไหน
ที่เอามาทำ เป็นแบบไหนเพราะว่าบ้านโดยส่วนใหญ่ณปัจจุบันจะเป็นอิฐมวลเบา
เออ ใช
ซึ่งการยึดติดเนี่ยโอ้โหมันมันค่อนข้างที่จะยาก
่ ใช่ ๆ
เราก็จะเห็นว่าแต่ละบริษัทก็พยายามทำกาวยางกาวปูนอะไรมาติดให้แน่นขึ้นใช่ไหมครับทีนี้อันนั้นคือการลงทุนแต่ถามว่าช่างจะทำไหมก็เหมือนกับเป็นการเพิ่มค่าใช้จ่าย
อืม อืมๆอือๆ ๆ ค่ะ อ้อ
แต่ถ้าเรารู้วัสดุว่าตรงนี้ควรใช้กับอะไรเนี่ยเราก็ไม่ต้องไปเพิ่มคอสตรงนั้น
ค่ะ อ๋อ
นะครับ
โอเค
นี่คือเรื่องปูนแต่ถ้าเป็นเรื่องไม้ตอนนี้มันก็ไม้ตามบ้านนอกมันก็มีหลายอย่างใช่ไหมคือเราจะเห็นตามบ้านนอกเราขับขับรถต่างจังหวัดเนี่ยเขายึดยังไงก็ได้บางทีเสาเอียงเสา
ค่ะ ค่ะ อืม ๆ ใช่ เออ ถูกๆอา
จริงๆแล้วสายก็ระลงยางพวกนี้มันจริงๆแล้วมันดูไม่ดี
ใช
นะครับมันไม่เหมือนกับว่าทำแบบว่าเออ
่ ขอไปทีให้มันเสร็จ
ขอให้เขาดูเขาไปที
ๆ อืม
คือพวกนี้มันต้องไม่มีในมาตรฐานที่เรากำหนด
นี
ใช่ไหมครับช่างของพวกเราพวกนี้ตัดออกไปเลยไม่มีแน่นอนี่นะครับ
่ น ถ้าเรียกติดตั้งกับ Polysat คุณจะไม่เห็นแบบนี้แน่นอนเออ
ไม่เห็นแบบนี้ครับ ครับถ้าเป็นไม้โอเคเราก็จะไปดูว่าไม้เนื้อแข็งหรือเนื้ออ่อน
ค่ะ
นะครับในการยึดติดเราจะยึดยังไง
อืม
การที่จะไปเจาะหลังคาบ้านขึ้นนี่ผมว่ามันมีหลายที่ที่ทำใช่ครับคือเราต้องไปดูว่าถ้าเราเจาะขึ้นไปเราใช้อะไรในการซีลในการอุด
ค่ะ เออ มันรั่วบ่อยใช่
น้ำถึงจะไม่รั่วใช่ไอ้พวกนี้คือสำคัญนะบางคนก็ใช้วัสดุอ่ะเคยอุดตรงนี้เราไปอุดตรงโน้น
อืม อา ๆ ๆ
ซิลิโคนอุดตู้ปลาแต่ไปอุดเสาจานอย่างเงี้ย <laughs> มันมันคนละอย่างกันเลยนะจริงๆครับ
เออ <chuckles> มันน่าจะได้เหมือน ๆ กัน เออนะ มันใช้ไม่ได้เนาะอ๋อพวกนี้คือ
ไม่ได้ไม่ได้
Polysat เนี่ย ก็คือพิจารณาหมดเลยเหรอคะ
ครับ
รายละเอียด detail ในการติดตั้งไม่ใช่แค่ว่า โอเค ติดตั้งให้มันรับสัญญาณได้นะคะ
จบ ไม่
ช่อง psi มา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นเนี่ยโอ้โฮ
<laughs> จบ
ฉันนี่สุดยอดแล้ว อย่างเงี้ยไม่ใช่นะ
ไม่ ไม่ใช่ไม่ใช่เราต้องดูพวกนี้ครับเราก็เปรียบเทียบบ้านบ้านเรา
เออ ค่ะ
แต่ว่าเราติดไปปุ๊บพรุ่งนี้ต้องมา service เนี่ยถามว่าคุ้มไหมกับที่เราไป
ค่ะ ไม่คุ้มส
ไม่คุ้มใช่ไหม
ิบางบ้านนี่อยู่ไกลอะเราก็ต้องขับรถค่าน้ำมันงี้
ครับ ใช่
อืม เสียเวลา
นะครับ เราต้องทำให้แข็งแรงให้ดูแล้วก็ให้มันไม่ต้องมา
ค่ะ
service อ่ะพูดง่ายๆทำให้มาตรฐานไปเลย
ใช่ เออ ในเรื่องของพื้นที่ในการติดตั้งนะคุณผู้ชม
นะครับ ครับ
นิกไปต่างจังหวัดมาก็เพิ่งเห็นมันเหมือนกัน
ครับ
คือเขาบอกว่าเขาติดตั้งเดิมเนี่ย ติดมา สองสาม ปีแล้ว
ครับ
เออ แล้วมันก็ยึดได้ปกติคือดูได้ แต่ช่วงหลัง ๆ มันเริ่มดูไม่ได้
ครับ
พอเพื่อนช่างขึ้นไปดู ง็อกแง็ก ๆ คือไม้มันเริ่มอ่อนเออ
<laughs> มันโยกใช่ไหมครับใช่ใช่
ก็มีแบบนี้นะคะ
ใช่
เป็นกรณีศึกษาไปแล้วเครื่องไม้เครื่องมือล่ะ
ครับ
เราจะต้องพิจารณาด้วยไหมอะ?
ก็ต้องก็ต้องต้องดูครับคือผมก็จะมีตัวอย่างของสว่านที่เราใช้ณปัจจุบันใช่ไหมบ้านลูกค้าเหมือนกับเราจะเจาะยึดเนี่ย
ค่ะ อืม
ใช่ไหมสว่านก็ต้องเป็นแบบดูดฝุ่น
อา
ใช่ไหมปื๊ดปื๊ดแล้วก็ดูดออกมาอย่างเงี้ยมันดูคือลูก่ค้าเห็นเครื่องมือเราก็โอ้เกิดความน่าเชื่อน่าเชื่อถือใช่ไหมดูแล้วภาพลักษณ์มันก็ไปด้วย
อาใช อา ใช่ เออหลายๆอย่างประกอบกัน
มาตรฐานเราก็มาด้วยใช่
โอ้
ครับ
โฮ อันนี้สำคัญเหมือนกันนะ
ครับ
เออ นอกจากที่เราจะเป็น เอ่อ ตัวแทนติดตั้งมาตรฐานที่จะต้องมีฝีมือในการติดตั้งอย่างที่เพื่อนช่างบอกว่า
ครับ
โอ้โฮ ตอนเนี้ยจานดาวเทียมมันติดง่ายเออน้ำหนักเบา
<chuckles> ใช่
ไม่ต้องอะไรเยอะแยะ ติดตั้งคนเดียวชั่วโมงเดียวก็เสร็จแล้วสบาย
ครับ
ๆ
เชื่อผมไหมอีกเคสหนึ่งที่ผมไปเจอติดตั้งกลับบ้านเลย
อืม ค่ะ
<chuckles> ดูได้แต่ลืมล็อกน็อต
อ้าว
ปรากฏว่าพายุมา
ไปเลยสิอัยยะ
ไปเลย ผมว่าเคสนี้ก็น่าจะเยอะสำหรับช่าง บางคนดีใจไงโอ้ยรับได้แล้วจบแล้วอ่ะ
เนาะ อืม <chuckles>
เก็บเครื่องไม้เครื่องมือกลับ
เออ ครับ
<laughs> ปรากฏว่า
ลืมล็อก
น้องดูไม่ได้ เราขับรถไปใหม่ปรากฏว่าลืมขันน็อต
เออ ไม่ไหวเลยอะตัวแทนติดตั้งมาตรฐานอย่าเป็นแบบนี้นะเออ
นะครับ <laughs> แล้วก็เน้นย้ำนิดหนึ่งครับเรื่องการพันสายตรงจากตัว แอล เอ็น บี มาที่ตัวขอบจาน
แอนบี อา ๆ ๆ
คือผมแนะนำให้ใช้ตัว cable tie นะ
อืม
cable tie มันสำหรับงานในร่ม นะครับถ้าคุณ
อ๋อ
cable tie รัดคุณต้องใช้เทปพันสายพันอีกรอบนึง cable tie เวลาเราใช้ไปนานๆปุ๊บมันจะโดนความร้อนจะแตกแตกแล้วกรอบปุ๊บมันจะตกเป็นท้องช้าง
อ๋อ ใช่ๆ เออ ๆ ๆ เพราะฉะนั้นก็คือถ้างานภายนอก
ครับ
ก็คือจะใช้สายพันสายไฟมากกว่าดีกว่าเหรอคะ?
ถูกต้องครับใช่เทปพันสายไฟ
อ๋อ
พันบน
อืม ๆ ๆ อ๋อโอเค
ครับ
อันนี้นะก็เป็นอีกเคล็ดลับหนึ่งแล้วกันนะคะ
ครับ
สำหรับเรื่องราวของการติดตั้งที่คุณเพื่อนช่างสามารถที่จะปรับใช้ให้มันเหมาะสมกับการใช้งานในแต่ละประเภท
ครับ ครับ ใช่
ก็จะยืดอายุการใช้งานมากขึ้นด้วยนะคะ
ครับ ครับ
อะ เรื่องของเครื่องมือในการปรับหาสัญญาณ อันนี้สำคัญด้วยเหรอ?
สำคัญ
อืม
แต่ก่อนเราต้องยก tv
เออ
<laughs> ใช่ไหม
ใช่ๆ
ยก tv ยก receiver
ค่ะ
ดึงสายไฟแล้วลงยางขึ้นบนหลังคาบ้านลูกค้าเนี่ย
ค่ะ อือฮึ
คือดูแล้วมันมันดูแล้วลูกค้าดูเอ๊ะมันเอาอะไรขึ้นหลังคาบ้านเรา <laughs> ใช่ไหมมันจะพังหรือเปล่าหลังคาบ้านเรา
เออ <chuckles> เออๆๆ
นี่ลูกค้าก็จะมองภาพเราไม่ดี
ค่ะ
ใช่ไหมเครื่องที่เราไป test เอาลงมาเอาทำไมมันดำจังช่างเครื่องเครื่องฉันทำไมมันดำก็เครื่องที่รองข้างบนแหละมาไว้ข้างล่าง
อ๋อ
ใช่ไหมครับตอนนี้เราก็จะมีมอนิเตอร์เป็นจอนะครับแล้วก็ไปวัดนี่คือมันง่ายครับเป็นแบตเตอรี่แห้งใช่ไหมไปปรับแต่งอะไรนี่ง่ายอันนี้เครื่องมือพวกนี้สำคัญสำหรับช่าง
อืม ค่ะ ค่ะ อือฮึ ค่ะ
นะครับตัวหนึ่งก็ไม่ไม่ไม่แพงนะครับ
อืม
ก็มีของเราก็มีขายนะ
ค่ะ
นะคือไปใช้หนึ่งมันจะดูเป็นมาตรฐาน
ใช่ ถูกต้อง
นะครับมุมก้มเงยมุมนั้นความแรงสัญญาณคุณภาพอะไรได้ได้หรือยัง่
ใช อือฮึ
นะมันก็จะได้เป็นมาตรฐานการติดตั้งของมาตรฐานเนี่ย ช่างผมนี่ มีอยู่สิบทีม
ค่ะ
ผมก็จะบอกว่าช่องที่แรงที่สุดวันนี้คือช่องอะไรเหมือนเล่นหุ้นเลย
อือฮึ ค่ะ อ๋อ เหรอ ๆ
<laughs> ตัวไหนขึ้นตัวไหนลง
เช็กเช็กวันต่อวันเลยนะโอ้โฮ
ใช่ตัวไหนเบาที่สุดก็มาเช็คก็มาแลกกัน
ค่ะ เหรอ
ใบวันนั้นคุณต้องได้สัญญาณใกล้เคียงกันเท่านี้เพราะว่าบางคนว่ารับได้สามห้าเจ็ดเก้าสิบเอ็ดจบกลับบ้าน
อ๋อ อืมๆ เออ ๆ
ไปกดกดไปช่องอื่นดูไม่ได้เลย
โอ้โฮ
ใช่ไหมอ่ะน้องมาดู tv พี่หน่อยรับได้ไม่หมดทุกช่องเลยปรากฏว่าสัญญาณปรับไม่ตรง
ค่ะ เออ โอ้โฮ นี่เพิ่งรู้นะเนี่ยว่า
ครับ
Polysat เนี่ย คือเข้มงวด แล้วก็แบบว่าลงรายละเอียดอะไรขนาดนั้น
ครับ ใช่
คือจะต้องมีหมดเลยแล้วในเรื่องของการเก็บงานเก็บสายล่ะ
ครับ อันนี้สำคัญ
อืม
ผมยกตัวอย่างเมื่อกี้สว่าน
ค่ะ
ดูดดูดฝุ่นใช่ไหมครับเราไม่ต้องไปกวาดบ้านลูกค้า
ค่ะ อือฮึ
เสร็จปุ๊บมันก็ดูดเข้าในเครื่องแล้วก็ไปทิ้งข้างนอก
ค่ะ ค่ะ
นะครับการรอยเจาะทุกรอยทุกรูเนี่ยเราต้องมีซิลิโคนหรือมีปูนสำเร็จเนี่ยไปอุดให้ลูกค้า
ค่ะ
นะครับแล้วก็เก็บกวาดให้ดีตีกิ๊บก็ต้องดูว่าระยะห่าง
อือฮึ
เท่าหนึ่งด้ามค้อนหรือหนึ่งฟุตแล้วก็ดึงให้ตึงตีหัวตีท้าย
โอ้โฮ เดี๋ยวนะ ตีกิ๊บเนี่ย Qualisat ยังต้องใส่ใจรายละเอียดว่าจะต้องเป็น
ถูกครับ
หนึ่ง ฟุตเหรอ?
ถูกถูกใช่ครับจริงๆกิ๊บก็ต้องตัวน็อตก็ต้องมาอยู่ข้างล่าง
อา
นะตัวพลาสติกต้องขึ้นอยู่ข้างบน คือตัวนี้ก่อนที่เราจะเอาช่างมาทำงานเนี่ยเราต้องให้ความละเอียดพวกนี้เรานึกถึงว่าถ้าเป็นบ้านเราล่ะ
ขนาดนั้นเลย ค่ะ อืม ค่ะ
ถ้าอยู่ๆปุ๊บสายมันตกลงมาเดินไม่เรียบร้อยเหมือนงูลอยน้ำอ่ะโคตรหน้าโคตรหลังอ่ะ
ค่ะ เออๆเออ ๆ ๆ
บ้านเราก็ดูสวยห้องเราก็ดูสวยมันไม่รู้สายอะไรมาทิ้งอยู่ในบ้านเรา
เออ ใช
รู้สึกไม่ดีนะ
่ ถูก
นะครับตัวนี้คือพวกนี้เราก็ต้องให้ความละเอียดในการเก็บงานการเดินสายพวกนี้
ๆใช่
การพันเทปพันสายนี่ต้องพันกี่รอบนะครับต้องรัดลงมาเท่าไหร่ตีกิ๊บไปยังไงเดินไปยังไงลงบ้านลูกค้าลงยังไงอันไหนควรทำแบบไหนยังไงเนี่ย
เออ เออ อื ม ค่ะ
เราจะอบรมและก็ให้มาตรฐานกับช่างไปเลย
เออ แต่ถ้าพูดถึงคุณลูกค้าบางบ้านซีเรียสนะเออ
ครับ ครับ
เหมือนอย่างนิกเองเนี่ย
ครับ
คือโดยส่วนตัวจะตะหงิด ๆ ใจนิด ๆอะว่า
<laughs>
เอ๊ะ มันทำไม
มาลอยอยู่หน้าบ้านเรา
อืมเออ มันทำไมไม่ทำให้มันตึงเออ
<laughs> ใช่
แล้วถ้าฉันไปทำตึงเองเนี่ยมันจะยุ่งยากนะสำหรับฉันเนี่ยทำไมตอนแรกที่มันทำ
ครับ ครับ
มันไม่ทำให้มันดีไปเลย อย่างเงี้ยก็จะมีคิดเหมือนกัน
ใช่ ครับ
คือถามว่ามันใช้งานได้ไหม ก็ใช้ได้ แต่มันก็จะแบบว่าตะหงิด
ครับ
ๆ อยู่นิด ๆ ว่าอืม
ครับ
มันน่าจะดีกว่านี้นะ มันน่าจะสวยกว่านี้ อะไรประมาณนี้
ครับใช่ใช่
ซึ่งนิกเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านก็อาจจะเป็น
ใช่
อา การส่งมอบงานโอ้อันนี้แหละ
ครับ
คุณลูกค้าจะต้องมา checklist แล้วอืม
ถูกต้องครับ ก็ต้องดูว่าหน้าจานเหมือนที่ผมเกริ่นเมื่อกี้ว่าหน้าจานใช่ของ
ค่ะ
psi ไหม
ค่ะ
หัวรับ แอล เอ็ม บี ใช่ไหมสายใช่ไหมสุดท้ายแล้วมันก็จะมีจ็อบงานว่าช่างชื่ออะไรที่ไปติดตั้งให้คุณใช่ไหมคุณก็เก็บไปนั้นแหละไว้เป็นตัว
ค่ะ อืม
warranty คุณ
ค่ะ
นะครับมีปัญหาปุ๊บคุณก็จะ
โทรเข้ามาอา
เอาโทรเข้ามาที่แล้วก็มาเช็คตาม list number ว่าตรงตามที่เรากำหนด
ค่ะ
นะครับแต่ก่อนที่จะส่งมาเราต้องพาลูกค้าไปดูด้วยนะว่านี่นะจานนี่นะแอล
อืม ค่ะ
เอ็ม บี นี่นะสายนี่การเดินงานเรียบร้อยไหมครับ
ค่ะ
ถ้าเขาไม่เรียบร้อยให้แก้ตรงไหนไหมครับ
ค่ะ
ทำจนลูกค้าพึงพอใจเราถึงให้ลูกค้าเซ็นรับ
โอ้โฮ
ครับ
ผอ. สมใจขา
ครับ
รายละเอียดเยอะขนาดนี้ สงสัยวันหนึ่งเนี่ยติดตั้งแค่หลังเดียวเองแหละมั้ง
ติดได้มากกว่านั้น
ยังไงอะ
วันหนึ่งเราติดวันละสี่ชุด
โอ้
จริงๆใช่ครับ
สำหรับ โพลีแซท ทีมเดียวนะ จริงเหรอ?
เพราะว่าใช่ใช่เพราะว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เราทำมันเกิดความชำนาญมันก็จะรู้แล้วเหมือนเดินทางในกรุงเทพนั่นแหละ
เออ อะฮะ
ถ้าคนไม่รู้เส้นทางเนี่ยทั้งวันก็หาบ้านลูกค้าไม่เจอ
โอ้โฮ หลง
ของเรามี จี พี เอส นำทางปุ๊บเราไปบ่อยๆทุกวันปุ๊บมันก็รู้แล้วว่าตรงนี้ไปตรงไหนตรงนี้ไปตรงไหนไปถึงหน้างานแบ่งหน้าที่หัวหน้าลูกน้องหัวหน้าทำอะไรลูกน้องทำอะไรใช่ไหมครับคนนี้ติดตั้งคนนี้เดินสายทุกอย่างมันจะมาเมิดกัน
นี่ ค่ะ อ๋อ อะฮะ ค่ะ ค่ะ อืม
ชั่วโมงเดียวจบ
โอ้ ถามจริง อย่างทีม
ครับ
อ ออกไปติดตั้งครั้งหนึ่งของ Polysat เนี่ย กี่คนต่อ หนึ่งทีม
สองคนครับ
สอง คน
ใช่ครับ
อ้าวเหรอ ก็เหมือนเพื่อนช่างทั่ว
ใช่
ๆ ไปนี่
เหมือนครับแต่คือเราก็จะมีอะไรที่แตกต่างอยู่
ใช่ไหม
ครับ
โอ้โฮ ไม่อย่างงั้นนะคะ ไม่ได้รับความชื่นชมมากมายขนาดนี้จากเฟซบุ๊ก
ครับ
เห็นบอกว่า โอ้โฮ ไปโพสต์เนี่ย มีมาด่ากันเยอะเลย ไม่ใช่
<laughs> มาชมมาชม
เออมาชม มาชม
<laughs> จริงๆเราแลกเปลี่ยนข้อมูลกันจริงๆผมว่าเป็นเรื่องดีบางคนอาจจะไม่กล้าพูดโดยตรงใช่ไหมก็เหมือนกับว่าเฟซก็เหมือนเป็นที่ระบายที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติม
อาๆค่ะ อาๆค่ะ
ใช่ไหมครับตรงนั้นเราก็แลกเปลี่ยนกันเราก็ยินดีรับฟังข้อมูลอันไหนที่เราให้ข้อมูลได้เราก็ให้อันไหนที่ไม่ได้เราก็รับฟังเพื่อมาปรับปรุงแก้ไขเรา
อืม ค่ะ อ้อ อา
ใช่ไหมครับ
ยินดี ยินดีนะคะสำหรับใครที่อยากที่จะแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องราวของจานดาวเทียมก็ดีเรื่องราวของการติดตั้งเรื่องราวของสัญญาณในการรับชมก็ดีนะคะเฟซบุ๊กของ
ครับ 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 ใช่ครับ
Polysat ก็คือ
P จานดาวเทียม psi
อืม
ชัดล้านเปอร์เซ็นต์วงเล็บโพลิซัตของแท้
โอ้โห ยาวเหลือเกิน
<laughs> ยาว
คือยังไง เราเราใช้วิธี search ได้อ๋อ
เรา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  search ได้เลยครับเพียงว่าจานดาวเทียม
โอเค
psi ชัดล้านเปอร์เซ็นต์
พี เอส ไอ โอ้ เอาเอาเป็นว่า
อ่า
ตามเนี้ยตามที่ขึ้นอยู่ตรงเนี้ย
คือไม่ไม่เจอครับเจอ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 แน่นอนเพราะว่าคำว่าจานดาวเทียมมันขึ้นไม่กี่เจ้า
<laughs> เจอแน่นอน อ๋อโอเค
ใช่ไหมครับแต่ถ้าเราเป็นเพื่อนกันแล้วคลิกไปก็เจอแล้ว
นะเข้าไปกดไลค์เข้าไปเป็นเพื่อนกันได้นะคะ
ใช่ไหม ครับ
แล้วก็มีปัญหาก็สามารถที่จะปรึกษาทางโพลิแซดได้เลยเพราะว่าเขาเป็นตัวแทนติดตั้งมาตรฐานอยู่แล้วแล้วก็โดยตรงจาก
ครับ ครับ ครับ
พี เอส ไอเลยสำหรับคุณลูกค้านะคะ
ครับ
บ้านไหนที่ติดขัดในเรื่องของการรับสัญญาณก็ดีติดขัดในเรื่องของสินค้าก็ดีติดขัดในเรื่องของเออการที่จะโทรหาช่างนะคะ อยากให้เข้าไปแก้ไขเข้าไปดูแลให้ที่บ้านท่าน ก็สามารถที่จะโทรเข้าไปที่ พี เอส ไอ Call Center รวมถึงเข้าไปโพสต์ที่
ครับ
Facebook ของ Polysat ได้เลยนะคะผอ.สมใจก็จะอยู่หน้าจอแล้วก็คอยตอบนะไม่ใช่
ใช่ครับ <laughs> ไป
<laughs> วันนี้นะจะหมดเวลาแล้วค่ะ
ครับ
ครั้งหน้าเราจะมาอัปเดตอีกหลาย ๆ เรื่องนะคะที่จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับตัวแทนติดตั้งมาตรฐานรวมถึงข้อมูลอื่น
ครับ
ๆ ด้วยที่เป็นประโยชน์สำหรับชุมชนคนดาวเทียมของเราค่ะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ